หงจ้องตาเป็นมันโฮเซกกองหน้าสปาร์ต้าปราก ซาร่าคาใจยิงกระจายกับทาง Liverpool แพ้คะแนนบัลลงดอร์เมสซี่แบบขาดลอยในครั้งนี้ ไม่เชื่อมนต์ขลังนะคีนลั่นไม่เคยจับป้าย This is Anfield ชี้เป็นเรื่องสุดไร้สาระ อันโตนิโอโวยลั่นเวสต์แฮมมีสูตรเอาประตูจากทางเวสต์แฮมในเกมสัปดาห์นี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สโมสร Liverpool ขึ้นชื่อเรื่องการมองหาผู้เล่นเพชรในตมมาเจรไนเมื่อล่าสุดเป็นข่าวกับทางอดัมโฮเซกกองหน้าวัย 19 ปีสังกัดสปาร์ต้าปรากแห่งรัฐเช็กในครั้งนี้โดยการรายงานจากทางชูฟุโต้เจ้าหนุ่มกลายเป็น shortlist ของหงแดง Liverpool ก็เพราะทีมมองหากองหน้าคนใหม่เพื่อมาแทนที่ดิว็อกโอริกี้กรณีแข้งเบลเยียนขอแยกทางตลาดซัมเมอร์ที่ถึงนี้ โดยผู้เล่นดีกรีทีมชาติเช็กนะฮะ 12 นัด ทำ 1 ประตู ผู้เล่นได้หลายตำแหน่งดารุกทั้งปีกซ้าย หอกเป้า แต่ถนัดสุดคือหน้าต่ำ ผลงานในรายการนี้ 34 นัดทุกรายการ ทำไปได้ 9 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ด้วยความสารพัดประโยชน์แถมวิ่งเร็วนี่เอง คือคุณสมบัติที่ทาง Liverpool มองหาทว่าก็ต้องแย่งขายโปรเจกต์แข่งกับทางดอร์ทมุนด์และบาเยิร์นมิวนิกที่สนใจเช่นเดียวกันซึ่งสัญญาผูกมัดของเจ้าหนุ่มนั้นมีถึงมิถุนายนปี 2024 ราคาประเมินคือ 19 ล้านยูโรในครั้งนี้ จอมถล่มประตู Liverpool เผยความรู้สึกคาใจกับรางวัลบัลลงดอร์ 2021 ซึ่ง Lionel Messi คว้าไปครองด้วยคะแนนที่ต่างกันหลายขุมในครั้งนี้ โดยงานนี้ทาง Mohamed Salah ปีกทีมชาติอียิปต์ให้สัมภาษณ์กับทาง Liverpool เอ็กโคสื่อดังท้องถิ่นโดยย้อนถึงความข้องใจเกี่ยวกับการประกาศรางวัลลูกฟุตบอลทองคำบัลลงดอร์ 2021 สำหรับนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งจัดขึ้นโดยนิตยสารฟรองฟุตบอลที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ผลงานนี้ปรากฏว่า Lionel Messi ยอดดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้คะแนนโหวต 613 คะแนนคว้ารางวัลไปครองเป็นสมัยที่ 7 มากที่สุดเหนือผู้เล่นทุกคนเพิ่มจำนวนทิ้งห่างคริสเตียโน โรนัลโดยอดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสจากทางแมนยูที่เคยได้ 5 สมัยออกไปอีกขณะที่ยอดดาวยิงจากทาง Liverpool เองทีมดังในศึกฟุตบอลทางภารกิจนั้นได้เพียงอันดับที่ 7 ด้วยคะแนนโหวต 121 คะแนนตามหลังเมสซี่ถึง 492 คะแนน ทำให้ซาร่านั้นที่ยิงไปถึง 37 ประตูก่อนการประกาศรางวัลออกมาระบายความในใจผลคะแนนโหวตบัลลงดอร์ทำให้ผมประหลาดใจผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ไม่มีใครคิดว่าผมจะได้แค่อันดับ 7 ในปีที่แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่คิดว่ามีทฤษฎีสมคบคิดหรืออะไรทำนองนั้นแต่อาจจะมีทางเลือกที่ไม่ถูกต้องและมีหลายประเทศที่ไม่รู้วิธีการลงคะแนนโหวตผมไม่มีอะไรจะพิสูจน์ว่ามีบางอย่างผิดปกติผมไม่รู้จริงๆแต่ผมตกใจกับผลที่ออกมา นอกจากนี้ในงานเดียวกันดาวยิง Liverpool เองยังไม่มีชื่อเป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงที่ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วยโดยกองหน้า 4 คนที่ถูกเลือกประกอบไปด้วยเมสซี่ โรนัลโด โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ และก็ทางเออร์ลิง บาฮาแลนด์ส่วนด้านซาลาห์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่าผมไม่พอใจที่ผมหลุดจากรายชื่อ 11 คน แต่ผมไม่สามารถทำอะไรได้ สิ่งที่ทำให้ผมพอใจก็คือการที่ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกับผม และผมคิดว่าผมควรอยู่ในทีม ผมไม่คิดว่ามีอะไรที่เป็นการเลือกปฏิบัติตัวผมโดยเฉพาะ แต่นั่นคือความจริงที่ผมต้องเจอ รอยคีนอดีตมิดฟิลด์ของแมนยูบอกว่าการที่นักเตะของทีมคู่แข่ง Liverpool ยื่นมือไปจับป้าย This is Anfield ถือเป็นการกระทำที่เขาบอกว่างี่เง่าที่สุด โดยบอกว่าสมัยเป็นนักเตะตนไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย และมองว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรทั้งนั้น โดยรอยคีนตำนานกองกลางของแมนยูยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลทางภารกิจข่าวว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระที่นักเตะจากทีมคู่แข่งของ Liverpool จะไปจับป้าย This is Anfield ที่ประดับอยู่บนทางเดินในสนาม ซึ่งทาง This is Anfield ถือเป็นป้ายที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยนะ เพราะหลายคนมองว่ามันมีมนต์ขลังที่สูง โดยที่บรรดานักเตะ Liverpool มักจะจับมันก่อนจะลงสนาม เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย และชื่อเสียงของมันก็ทำให้นักเตะของทีมคู่แข่งบางคนนั้นยื่นไปจับมันด้วยทีนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาคีนไปทำหน้าที่นักวิเคราะห์ในเกม FA คัพรอบที่ 5 นัดที่ Liverpool เปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะนอริชซิตี้ไป 2-1 ร่วมกับทางเอียนไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลซึ่งช่วงก่อนเกมทั้งคู่เนี่ยโดนพิธีกรถามเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าสมัยเป็นนักเตะพวกเขาเคยจับป้าย This is Anfield กันบ้างหรือไม่ โดยไรท์ได้บอกว่าเขาสัมผัสมันตอนลงไปอบอุ่นร่างกาย เพราะมองว่านี่เป็นป้ายที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก แต่คีนตอบว่าแน่นอนว่าผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปทำเรื่องแบบนั้น โอเคแล้วว่ามันอาจจะเป็นประเพณีตามปกติที่นักเตะชาวอังกฤษของทาง Liverpool จะทำกัน แต่มันไม่ใช่ในกรณีของนักเตะฝั่งคู่แข่งอย่างแน่นอน ฉันไม่มั่นใจว่านายจะจับมันทำไมหรือหรอ ไรตี้นี่เป็นการกระทำที่งี่เง่า เป็นการกระทำแบบเด็กๆเลยนะ หลังจากที่ไบรท์พยายามตอบโต้ว่ามันไม่ใช่การกระทำแบบเด็กๆแล้ว คีนก็สวนไปว่านายได้ประโยชน์จากอะไรจากการทำแบบนี้ ซึ่งไบรท์เองก็ตอบว่าก็เรื่องที่ว่าครั้งหนึ่งฉันเคยมีโอกาสได้จับมันยังไงล่ะ ฉันเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้จับมัน ฉันพนันเลยว่ามีแฟนบอลหลายคนไม่มีโอกาสที่จะจับมันในครั้งนี้ มิเชล อันโตนิโอ กองหน้าจอมลุยของเวสต์แฮมออกมาประกาศเสียงดังลั่นว่าเกมบุกเยือนแอนฟิลด์ในสัปดาห์นี้ พวกเขามีสูตรเด็ดไว้สำหรับยิงประตูใส่ทาง Liverpool และจะทำสำเร็จอย่างแน่นอน โดยแผนของพวกเรานั้นในการบุกไปเยือนแอนฟิลด์ครั้งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย แค่พยายามไล่กดดันเข้าใส่ผู้รักษาประตูของพวกเขาให้มากที่สุดในทุกๆจังหวะ และก็รอคอยโอกาสด้วยความอดทนมากพอ โดยในการนี้เราเห็นหลายครั้งแล้วว่าอลิสันเบเกอร์มักจะเล่นพลาดหรือทำอะไรหวาดเสียวอยู่บ่อยครั้งเวลาโดนกดดันสูงฉะนั้นเมื่อถึงจังหวะที่เขาเล่นเราต้องพุ่งไปหาเขาให้เร็วที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามบุกให้ห่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ไว้ก่อนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เรายังเตรียมแผนเอาไว้สำหรับตอนเล่นลูกเตะมุมกันอีกด้วยเพราะหลายๆประตูที่ทาง Liverpool เสียจังหวะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเพราะอลิสันโดนที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นยืนบีบบังคับจนตัดบอลไม่ได้ซึ่งมันก็กลายเป็นจุดอ่อนของพวกเขาไปแล้ว โดยปกติแล้วบทบาทของผมตอนเล่นลูกเตะมุมก็คือตัวฟรีคิกทำให้คู่ต่อสู้ตามประกบลำบากและหากผมเข้าไปยืนบังอลิสันจนออกมาตัดบอลกลางอากาศไม่ได้เรานั้นก็มีโอกาสทำประตูจากพวกเขาได้อย่างแน่นอน มาร์ค ลอเรนสันนักวิเคราะห์ฟุตบอลทาง BBC สื่อดังของอังกฤษทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2021 ประจำสัปดาห์นี้ครบ 10 คู่ โดยคู่ของทีมเก่าหงส์แดง Liverpool กูรูชื่อดังก็เชื่อมาว่าจะชนะเวสต์แฮม 2-0 ในแอนฟิลด์ของตนเอง ในการนี้ก็จะมีวันที่ 5 มีนาคมนะฮะเลสเตอร์ซิตี้ชนะทางลีดไป 2-0 อาร์เซนวิลล่าชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 เบิร์นลีย์แพ้ chelsea 0-1 นิวคาสเซิลชนะไบรตัน 2-0 นอริชซิตี้เสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 วูฟแฮมป์ตันชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 และก็ Liverpool ชนะเวสต์แฮมไป 2-0 ต่อมาจะเป็นวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม วัตฟอร์ดแพ้อาร์เซนอล 1-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแมนยูไป 2-1 ส่วนวันจันทร์ที่ 7 มีนาคมก็จะเป็นท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ชนะเอเวอร์ตันไป 2-0 ในครั้งนี้ เจเกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของทางหงส์แดง Liverpool ออกมาบอกล่าสุดหลังนำทีมคว้าแชมป์คาราบาวคัพว่ายังไม่รู้มาว่าจะอยู่ต่อกับทีมหรือไม่หลังจากที่ตัวเขาเหลือสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ถึงปี 2024 เท่านั้นซึ่งคล็อปนั้นถือว่าเป็นผู้กอบกู้พาทีมกลับมาพุ่งชนความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์เมเจอร์รายการสำคัญอย่างทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อซีซั่น 2019 ซึ่งถือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์และก็เป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ 30 ปีรวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ทว่าด้วยสัญญาของอดีตเทรนเนอร์เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เหลือถึงแค่ปี 2024 ทำให้เหล่าบรรดาเดอะค็อปนั้นเกิดความกังวลใจล่าสุดคล็อปนั้นออกมากล่าวมาว่าด้วยความสัตย์จริงตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ต่อไปหรือไม่หลังสัญญาฉบับปัจจุบันหมดลงผมรู้สึกในแง่ของที่เจ้าตัวนั้นรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลากว่าจะได้ผลลัพธ์นั้นพวกเขาให้ความสำคัญในแง่ของการพัฒนาทีมในทุกๆส่วนซึ่งนี่คือเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากสำหรับสโมสรแห่งนี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศรายชื่อ 4 กุนซือที่เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนำมาโดยทางเจเก้นคล็อปนายใหญ่ทาง Liverpool ที่พาหงแดงเก็บชัยได้ทั้งหมด 4 นัดตลอดเดือนที่แล้วขณะที่นักเตะยอดเยี่ยมมีชื่อของโจเอล มาติฟกองหลังจอมปั้นเกมติดโผในการลุ้นแชมป์ในครั้งนี้สำหรับรายชื่อกุนซืออีก 3 รายที่เข้าชิงก็คือมิเกล อาร์เตต้า รับฮาเซฮูเชลและก็เอจี้ฮาวขณะที่นักเตะยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นอกจากมาติฟแล้วก็มีเชอดัมกองหน้าของทางเซาท์แธมป์ตันไรอันเฟชเชอร์กองกลางของทางนิวคาสเซิลแฮร์รี่เคนดาวยิงท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์และก็เบนมีกองหลังเบิร์นลีและก็วินฟริดซาฮาปีกของทางคริสตัลพาเลซทางนี้พรีเมียร์ลีกนั้นได้เปิดให้แฟนบอลเข้ามาโหวตได้จนถึงวันจันทร์ที่ 7 มีนาคมก่อนจะประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 11 มีนาคมที่จะถึงนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ